สพรรคก้าวไกลนะเขาไม่รู้กฎหมายค่ะแต่เขาเป็นสสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติค่ะ เขาอยากจะไปดูบ้านพักลุงตู่เนาะดิฉันก็ได้แนะนำไปแล้วเนาะว่า อ่าลุงตู่เนี่ยอยู่ที่ราบสิบเอ็ดแต่เป็นเขตพระราชฐาน คงจะเข้าไปง่ายๆไม่ได้ต้องขออนุญาตเนาะ แล้วก็พิธีกรเล่าข่าวเขาก็ถามว่าเอ๊ะคุณไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารหนีทหารแล้วก็บอกเขาไม่ได้หนีแต่เขาไปไม่ทัน พอเขาไปไม่ทันเขาก็เลยไปเสียค่าปรับที่ศาล แล้วก็ไปจับใบดำใบแดงดิฉันไม่เข้าใจที่เขาพูดเนาะ คนที่จะไปเสียค่าปรับที่ศาลน่ะต้องถูกฟ้องดำเนินคดีค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดนี่คุณพูดเรื่องจริงหรือโกหกเราก็ไม่รู้อ่ะ เพราะคุณบอกว่าไปเสียค่าปรับเนี่ย เขาฟ้องคุณเรื่องอะไรเรื่องหนีทหารเกณฑ์หรือว่าเรื่องอะไรที่คุณไปเสียค่าปรับเนี่ย ต้องเป็นคดีเพราะฉะนั้นคุณถูกฟ้องคดีคุณถึงจะ ทำในสิ่งที่ศาลสั่งให้คุณทำได้เช่นจำคุกหรือเสียค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยทุกเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะ ไม่สามารถอยู่ดีๆก็เดินไปเสียค่าปรับได้ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้น คุณที่โกหกให้จับได้เลยนะคุณจะคิดว่าประชาชนโง่ใช่ไหมคะบางครั้งดิฉันว่าประชาชนฉลาดกว่าคุณอีก ส่วนเรื่องลุงตู่นะ คุณเกิดมาเป็นผู้ชายเหมือนกันน่ะแต่ความเป็นผู้ชายของคุณน่ะ ไม่เท่าลุงตู่หรอกค่ะความเสียสละต่อประเทศชาติบ้านเมืองคุณก็ไม่มีคุณเห็นแก่ตัว พอเขาจับโป๊ะได้ว่าคุณหนีทหารคุณก็บอกคุณไปไม่ทันเลยไปเสียค่าปรับนี่คุณก็เป็นสสที่พูดโกหกแล้วนะ คือถ้าคุณบอกว่าเออผมก็ถูกจับไปดำเนินคดีหรืออะไรแบบนี้คุณก็พูดสิคะแต่นี่คุณพูดแบบให้ตัวเองดูดีอ่ะที่สำคัญก็คือ คนที่ไม่ชอบทหารนะดิฉันก็คิดว่ามีแต่คอมมิวนิสต์เท่านั้นแหละ คอมมิวนิสต์จะไม่ชอบทหารเพราะทหารจะชอบปราบคอมมิวนิสต์ค่ะ ดิฉันก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอย่างไรเนาะเพราะว่า คือลุงตู่ไปเป็นองคมนตรีแล้วก็หยุดเถอะ ที่สำคัญนะคะ ลุงตู่เนี่ยเป็นทหารเนาะเป็นทหารที่แม้กระทั่งใช้คำว่าต่างประเทศน่ะ ก็ไม่ชอบลุงตู่ก็ต้องมีอ่ะเช่นถ้าจำไม่ผิดนะเขมรน่ะ ที่อ่า ยิงเข้ามาในฝั่งไทยเนี่ยลุงตู่ก็สั่งเลย ยิงเข้ามาเท่าไรโต้ตอบให้ไปห้าเท่าเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยจนฝั่งเขาตายกันเยอะอ่ะ แม่ทัพเขาต้องออกมาร้องไห้ผ่านหน้าจอทีวีขอให้หยุดยิงเถอะแบบเนี้ยคุณคิดว่าเขาจะไม่โกรธแค้นบ้างเหรอ แม้กระทั่งตามตะเข็บชายแดนน่ะ นายพลนายทหารลำดับบิ๊กบิ๊กเนี่ยเขาจะต้องมีส่วนร่วมในการรบทั้งสิ้น ดิฉันคิดแบบนี้นะดิฉันก็ไม่เคยเป็นทหารน่ะ แต่ว่าดิฉันชอบทหารเพราะดิฉันไม่ใช่คอมมิวนิสต์ค่ะคอมมิวนิสต์จะไม่ชอบทหารค่ะ คนที่ไม่ชอบทหารจะเป็นเผด็จการแล้วก็เป็นคอมมิวนิสต์ค่ะ ดิฉันคิดแบบนี้นะก็คือสั่งให้ทำนู่นทำนี่ก็ต้องทำเลย วีรกรรมของลุงตู่ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแผ่นดินไทยเนี่ยเยอะมาก ว่างๆก็ไปหาอ่านดูนะอาจจะเปลี่ยนใจ มารักชาติรักแผ่นดินบ้าง แต่การที่ไปพูดลักษณะอย่างนั้นดิฉันเห็นคลิปแล้วดิฉันขำโอ้สสคนนี้นี่เนาะโกหกคำโตละ ถ้าจะบอกว่าถูกจับไปฟ้องศาลก็บอกมาเถอะก็ยังดูดีกว่าที่บอกว่า ผมไปไม่ทันก็เลยไปเสียค่าปรับที่ศาล ดิฉันว่าคนรู้กฎหมายเขาก็คงจะสงสารคุณเนาะคนนี้มาเป็นสสได้อย่างไรเนาะ คือคิดว่าประชาชนโง่เหรอ ดิฉันว่าเดี๋ยวนี้สสบางคนน่ะประชาชนฉลาดกว่าค่ะ เพราะฉะนั้น ลุงตู่ เป็นนายทหาร ที่ทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติมากมาย แม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศน่ะ ก็ถึงขนาดร่ำไห้กลางสนามรบมาแล้วขอให้หยุดจริงอ่ะนั่นคือความเด็ดขาดของลุงตู่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่กองทัพเขาจะดูแล บุคคล ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างมากมายไม่ผิดค่ะ ประเทศไหนๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยค่ะ แต่จะมีคนที่เป็นคอมมิวนิสต์เท่านั้นเองที่จะติฉินนินทาแล้วก็ว่าให้ทหารเนี่ย เราต้องรู้จักสำนึกบุญคุณของทหารนะคะเขาคือรักษาความมั่นคงของประเทศนะคะ ความสงบเรียบร้อยเป็นของตำรวจในประเทศแต่ความมั่นคงของประเทศน่ะตอนนี้คุณรู้ไหมคะนักการเมืองกลัวอะไรกลัวทหารไงเพราะทหารเขารักษาความมั่นคง ลองทำอะไรที่เกิดความไม่มั่นคงสิ ทหารได้ออก ขับรถถังขับรถถังออกมาให้ดอกไม้ดอกกุหลาบนี่ขาดตลาดกันแน่เลยอ่ะไม่เชื่อก็ลองดูสิคะ